ดอยหนอกผึ้งโพรงป่า วันนี้ก็คลิปที่5แล้วนะครับ เรามาสำรวจ ผึ้งนะครับที่ ผมทำกล่องล่อผึ้งไว้ จะเห็นว่ามีผึ้งบินเข้าออกเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆ แต่จะเห็นว่ามีต่อตัวหนึ่งนะครับ อาจจะวนเวียนอยู่แถวเนี้ย แต่ว่ามีผึ้งจำนวนหนึ่ง ที่คอยต่อต้านอยู่นะครับ อันนี้ก็ อาจจะเป็นผึ้งที่คอยอารักขา กล่องนะครับกล่องล่อผึ้งที่ผมได้ทำไว้ ผึ้งบินเข้าออกเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ มีตัวต่อตัวหนึ่งกำลังวนเวียนอยู่ นี่ครับลักษณะของ กล่องล่อผึ้งก็จะเป็นประมาณนี้ ยังอยู่ดีนะครับผึ้ง บินเข้าออกตลอด แถวนี้ พืช เยอะนะครับ ดอกไม้ที่ได้ก็น่าจะเป็นดอกไม้ป่า เป็นดอกหญ้านะครับที่ผึ้ง นำมาทำน้ำหวาน นี่ครับ เป็นดอกหญ้า แถวนี้ก็จะเป็น ป่านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับทางนี้เขาเรียกว่าดอยนะครับ มีชื่อว่าดอยหนอก จะให้ดีนะครับต้องเป็นแหล่งน้ำ ต้องมีแหล่งน้ำ อยู่ด้านหน้าของการ ล่อผึ้ง ทิศทางของ ด้านหน้าของ กล่องผึ้งนะครับจะต้องหันมาทาง ลานกว้างๆนะครับ ที่ผึ้งออกหากินนะครับ เรามาดูอีกรอบนะครับ นี่ครับจะเห็นบินเข้าออกตลอดเวลา ตัวต่อนี่ก็ยังไม่ไปนะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีผึ้งอารักขานะครับ ครับ สำหรับคลิปที่ 5 ก็คงจะ นำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ